ของเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่คอยยืมมาแลกมันด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืน
เมื่อมันถึงเวลา เราก็คงต้องคืนเขาไปนะคะ เขียนไว้ข้างเตียงค่ะอีกหนึ่งบทเพลงเพราะๆนะคะจากพี่ตูนนันทิดาแก้วบัวสายค่ะสวัสดีทักทายคุณผู้ฟังทาง LINE ID MCOTCR ด้วยรวมไปถึงแฟนคลับอสมทเชียงรายนะคะแฟนคลับเมืองรวงแล้วก็ท่านที่รับฟังผ่านทาง radio mcot.net ด้วยค่ะมาคุณผู้ฟังจัดลำดับ Top 5 กันวันนี้วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะคะใครเข้าวินมาเป็น 5 ลำดับแรกไปฟังกันเลยค่ะสวัสดีทักทายพี่น้อยล่าโอ้โหปรบมือให้เลยนะคะเข้ามาเป็นคนแรกของวันนี้เลยทีเดียวค่ะตามติดมาด้วยคุณชายหนองหม้อบอกว่าขอให้พบแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยเงินทองขอบพระคุณมากๆค่ะต่อด้วยความทรงจำสีจางนะคะแล้วก็ตามมาติดๆกับพี่นพพรค่ะโอ้โหเข้ามาเป็นลำดับที่3และ4นะคะยายรุ่นแอบเห็นแวบๆรูปคล้ายๆกันเลยค่ะว่าจะทักอยู่ว่าพี่นพพรกับความทรงจำสีจางนี่ใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่านะคะแล้วก็ตามติดมาด้วยลำดับที่5ปิดท้าย Top 5ของเราวันนี้พี่สกลค่ะบอกว่าเช้าวันจันทร์ขอให้หยาดรุณแล้วก็ FC อสมทเชียงรายทุกๆท่านมีความสุขในการทำงานนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะหยาดรุณก็จะเป็นสื่อกลางนะคะส่งมอบความรู้สึกดีๆส่งต่อความรู้สึกดีๆเหล่านี้ให้กับคุณผู้ฟังที่รับฟังอสมทเชียงราย FM 101.25 MHz ทุกท่านทุกคนเลยค่ะรวมไปถึงสวัสดีทักทายไอ้หนุ่ยเวียงกือนานะคะรายงานตัวแล้วนี่พี่นราศักดิ์เข้ามาแล้วนะคะรวมไปถึงพี่ธนโชติค่ะพี่วิชัยบอกว่าวันจันทร์สดใสสุขภาพดีมีความสุขกันทุกท่านฝากสวัสดีน้องๆที่ออกกำลังกายอยู่ที่สนามบินเก่าด้วยนะคะอย่ารุนทักทายให้แล้วนะคะพี่วิชัยค่ะสวัสดีทักทายคุณกสิรวิทย์ด้วยค่ะเข้ามากันเรื่อยๆเลยทีเดียวสำหรับแฟนคลับทาง LINE ID MCOTCR01 ของเรานะคะรวมไปถึงพี่ศิลป์ด้วยนี่ทีมงานน้องโดมเฟอร์นิเจอร์แม่สายนะคะคุณแม่สิรานีก็เข้ามาแล้วค่ะสวัสดีทักทายพี่เอพ่วงซิ่งด้วยบอกว่าวันนี้วิ่งงานพะเยารายงานตัวและหัวใจนี่สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนเลยค่ะ LINE ID MCOTCR01 นะคะคุณผู้ฟังคะ LINE ID อันใหม่ของอสมทเชียงรายของเรานะคะเติม01เข้าไปค่ะ MCOTCR01 นะคะอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้นะคะส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันนะเดี๋ยวพักสักเนี่ยพักตอนนี้เดี๋ยวหยาดรุณจะไปไล่ตอบ LINE ID คุณผู้ฟังนะคะเด้งกันเข้ามาแบบพรึบพรับพรึบพรับเลยทีเดียว มีคนบอกว่า แอบรักแฟนเขาแอบรักเมียฮักเมาเมียเปิ้ล <laughs> ขอเพลงที่เข้าได้ขอเพลงที่เข้ากับช่วงจังหวะเวลานี้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวยายพิรุณหาให้ก่อนละกันรักเธอแต่เธอไม่รู้ไหมคะหนุ่มเสกไปเลยค่ะ